สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกาละแมโดนสามข้อหาปรับปมโฆษณาเกินจริงปัดผิดพรบคอมจากกรณีอย.เอาผิดนางสาวพัชรศรีเบญจมาศหรือกาละแมรีวิวอาหารเสริมเกินจริงเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติอาหารพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและส่งเรื่องให้บก.ปคบ.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนั้นนายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์ทนายความของนางสาวพัชรศรีเบญจมาศหรือกาละแมพิธีกรชื่อดังเปิดเผยว่าเมื่อคืนนี้กาละแมพร้อมตนเองได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.เพื่อรับทราบข้อกล่าวหากรณีรีวิวอาหารเสริมผ่านโซเชียลมีเดียซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทนายเจมส์ระบุว่าสาเหตุที่เข้าพบพนักงานสอบสวนก่อนวันนัดหมายเนื่องจากวันที่เก้ากุมภาพันธ์ทางทีมทนายความติดธุระประกอบกับเมื่อสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนแล้วสะดวกตรงกันจึงเข้าพบในวันเวลาดังกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.แจ้งข้อหาตามหมายเรียกกาละแมทั้งสิ้นสามข้อหาประกอบด้วยม สี่สิบสี่ ฐานโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จม สี่สิบเอ็ด ฐานโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบอาหารและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ม สิบสี่ ฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนโดยกาละแมรับสารภาพในข้อหาโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณอาหารเกินจริงโดยให้การปฏิเสธในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์จากนี้เจ้าหน้าที่จะสรุปสำนวนส่งอัยการดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ